ปานบนร่างกายบ่งบอกชาติภพ เมื่อเด็กคนหนึ่งเกิดมาพร้อมรอยปานรูปวงกลมหรือรอยแดงเข้มบนผิว หนังสือโบราณบางเล่มระบุว่าปานเหล่านี้คือเครื่องหมายจากอดีตชาติ คนในชุมชนบางแห่งเชื่อว่าผู้ที่มีปานอาจเป็นการกลับชาติมาเกิดของญาติหรือคนสำคัญในหมู่บ้าน ในสมัยก่อนที่การแพทย์ยังไม่สามารถอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ ความเชื่อเรื่องชาติภพถูกใช้เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ และปลอบใจพ่อแม่ว่าลูกของตนมีความพิเศษ ผู้เล่าเคยได้ยินเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีปานสีดำบนไหล่ขวา เมื่อเธอเกิด ญาติผู้ใหญ่หลายคนต่างวิจารณ์ว่าปานนี้เหมือนแผลเป็นจากไฟไหม้ที่เคยเกิดกับลุงที่เสียชีวิตไปเมื่อต้นปี ทุกคนเชื่อว่าเด็กหญิงคนนี้คือการกลับชาติมาเกิดของลุง และพากันเรียกเธอด้วยชื่อเล่นของเขา เธอได้รับความรักและความสนใจมากเป็นพิเศษ พ่อแม่ของเด็กหญิงจึงรู้สึกว่าวิญญาณของลุงกลับมาดูแลพวกเขาอีกครั้ง เรื่องเล่านี้ช่วยเยียวยาความเศร้าและทำให้ครอบครัวรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้ตาย อีกครั้งหนึ่ง ผู้เล่าไปเยี่ยมวัดในภาคเหนือ และได้พูดคุยกับหลวงพ่อท่านหนึ่ง ท่านเล่าว่ามีคนในหมู่บ้านมาเล่าให้ฟังว่า เด็กชายที่เกิดใหม่มีปานยาวที่ข้อมือ และครอบครัวเชื่อว่าเป็นการกลับมาของปู่ที่ผูกมือไว้ก่อนเสียชีวิต หลวงพ่ออธิบายว่า แม้การเชื่อมโยงปานกับชาติภพจะทำให้ครอบครัวมีความหวัง แต่ทางการแพทย์อธิบายว่า ปานเกิดจากกลุ่มเซลล์ผิวหนังหรือหลอดเลือดที่ผิดปกติ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณ เพียงแต่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม หรือการพัฒนาของตัวอ่อนในครรภ์แม้ว่าจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ผู้คนจำนวนมากยังคงเชื่อในเรื่องชาติภพและนำไปใช้เป็นสื่อการสอนเกี่ยวกับกรรมและการเกิดใหม่ในทางพุทธศาสนา การเชื่อว่าปานคือร่องรอยของชีวิตที่ผ่านมาทำให้เด็กหรือผู้ใหญ่ที่มีปานถูกมองว่าเป็นคนพิเศษทำให้พวกเขามีพฤติกรรมที่เป็นไปในทางดีและใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง นอกจากนี้ความเชื่อนี้ยังช่วยปลอบใจครอบครัวที่สูญเสียคนรักว่าไม่ได้จากไปตลอดแต่กลับมาเกิดในร่างใหม่ ในวัฒนธรรมอื่นๆ เช่น อินเดียและทิเบต ก็มีความเชื่อคล้ายกัน ผู้คนจะดูรอยปานหรือรอยตำหนิบนร่างกายเพื่อเชื่อมโยงกับอดีตชาติ และบางสำนักยังใช้มันในระบุเด็กที่อาจจะเป็นพระลามะกลับชาติมาเกิด ความเชื่อนี้มีประโยชน์ในเชิงสังคม ช่วยสร้างความต่อเนื่องทางสัญลักษณ์ และเชื่อมโยงคนในชุมชนเข้าด้วยกัน แม้ว่าทางวิทยาศาสตร์จะมองว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรม ผู้เล่ามองว่าปานบนร่างกายเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางชีววิทยาที่เกิดจากการสะสมของเม็ดสีหรือเส้นเลือด แต่ความเชื่อเรื่องชาติภพที่เชื่อมโยงกับปานเป็นส่วนหนึ่งของศิลปวัฒนธรรมที่ช่วยให้ผู้คนรับมือกับความสูญเสียและสร้างความหมายให้กับชีวิต การเคารพในความเชื่อและในขณะเดียวกันยอมรับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับความหลากหลายของมุมมองอย่างสันติ